นี่ มันก็สิมีลักษณะแบบนี้ หอม สวัสดีค่ะ แม่วะสะใภ้อินเดีย in USA นะคะมื้อนี้แม่วะกะคืออยากกินโรตีใส่ไข่ใส่นมโรยน้ำตาลเนาะค่ะคือจังอยู่หน้าปากซอยที่แบบพวกที่แขกขายโรตีกันเนาะค่ะ แล้วแม่ว่าก็ไปพ้อเนาะค่ะว่า มีแป้งโรตีแบบนั้นนะคะขายอยู่ร้านอินเดียนะคะ นั่นก็คือ เป็นโรตีพาทรานะคะ ให้เลือกเป็นแบบ plain นะคะนี่มันสิคโรตีแบบนี้มันสิคล้ายคลึงโรตีแบบบ้านเฮาที่กินเนาะค่ะที่สุดเนาะค่ะ อันนี้แม่ว่าซื้อมาเป็นแบบ เป็นแผ่นสดเนาะค่ะเขามีแบบเป็น pre-cook ก็มีเนาะค่ะ แม่ว่าแนะนำแผ่นสดแช่แข็งมาเนาะค่ะเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ ใส่เนยลงไปก่อนแล้วก็เอาแผ่นโรตีลงไปเนาะค่ะ เมื่อหันแม่ว่าสิลืมกดอัดวิดีโอไว้ เดี๋ยวแม่ว่าจะเอาเนยโปะข้างบนนำ เขาบอกว่าตอนนี้หอมเนยที่สุดเลย ไม่ไหม้เอาไม่ไหม้ค่ะ เบิ่งที่หน้า ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเอาอีกแป๊บหนึ่ง สุกแล้ว เดี๋ยวแม่ว่าสิเอาใส่กล้วย ก็ใส่ห้อยนมเนาะค่ะ แม่ว่าสิบ่ใส่น้ำตาลดอกแม่ว่าใส่กล้วยไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมตาแซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยวเรามากินเบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเอามือนี่ละ เป็นจั่งใดค่ะ นี่ มันก็สิมีลักษณะแบบนี้ หอม ก็กรอบๆ มันก็สินุ่มแน่ ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกับโรตีหน้าปากซอยบ้านเฮานะคะ แต่ว่าอาจสิบ่กรอบส่ำของเขาเจ้าเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาอันนี้ก็พอแก้ขัดไปได้เนาะค่ะ เฮาก็หากินอีหยังที่มันใกล้เคียงให้พอหายอยากหายคิดฮอดบ้านนะคะ ผู้ใดคิดอยากก็ลองไปหาเบิ่งเนาะค่ะ อยู่ตามร้านอินเดีย แต่ว่าจริงๆแล้วแม่ว่าก็เคยเห็นอยู่ตามร้านเอเชียนคือกันล่ะค่ะ ก็ไปลองเบิ่งอยู่ตามไอ้ frozen section เนาะค่ะ แล้วเป็นจั่งใดก็มาบอกกันแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้แม่ว่าขอตัวไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย